คุณยายพรวนดินไป ระลึกชาติไป วันหนึ่ง ในระหว่างนั้นประมาณ 3-4 โมงเย็น หลวงพ่อทตะชีโวเดินผ่านมาที่กุฏิของคุณยาย มองไปเห็นท่านกำลังพรวนดินให้ต้นไม้รอบๆกุฏิ หลวงพ่อจึงเดินเข้าไปยืนอยู่ห่างๆ ทางด้านหลังประมาณ 4-5 นาที คุณยายก็เหลียวหน้ามา หลวงพ่อทตะชีโวจึงทักว่า ยาย ยายอายุมากแล้ว พรวนดินต้นไม้มากมายอย่างนี้ไม่เหนื่อยหรือ คุณยายตอบว่า ไม่เหนื่อยหรอกท่าน ทำไปก็ตรึกไปเรื่อยๆ มันก็เลยไม่เหนื่อย แล้วยายตรึกเรื่องอะไร คุณยายตอบว่า ยายพรวนดินไป ก็มองเข้าศูนย์กลางกายไป เข้าไปกลางพระธรรมกาย ระลึกชาติไปดูว่า พระพุทธเจ้าในอดีตแต่ละพระองค์ที่ผ่านมา ท่านสร้างบารมีของท่านอย่างไร แล้วยายก็เอาเป็นแบบอย่างว่า เรายังมีข้อบกพร่องที่ห่างจากพระพุทธเจ้าอย่างไรบ้าง จะได้ปรับปรุงตัวให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป